การจะออกมา call out หรือการไม่ออกมา call out จำเป็นที่จะต้องมีข้อมูลที่ชัดเจน มีข้อมูลที่สามารถหักล้างกันได้ แล้วลองดูว่าการที่คุณออกมา มันจะทำให้สังคมมันดีขึ้นไหม มันจะทำให้เกิดการกระตุ้นรู้ขึ้นมากไหม สังคมอาจจะไม่ดีภายในวันนี้หรอก แต่สามารถที่จะขับเคลื่อนให้สังคมมองไปในทางเดียวกัน ในการที่จะทำให้ประเทศชาติมันดีขึ้น เพราะฉะนั้นเสียงของคนทุกคนไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นดารา เป็นนักแสดง เป็นคนธรรมดา แต่ว่าถ้าเสียงหนึ่งเสียงหันไปบอกกับคนข้างๆ ที่เขายังไม่เริ่มมีเสียง พูดให้เขาเข้าใจ แนะนำให้เขาเข้าใจ วันหนึ่งเขาก็จะไปบอกให้คนอื่นที่ที่ไม่เข้าใจเหมือนเราเข้าใจขึ้น และเสียงจากเสียงเล็กๆ เสียงเบาๆ มันก็จะกลายเป็นเสียงที่ดัง เพราะประเทศนี้ตอนนี้มันขับเคลื่อนด้วยการด่า ขับเคลื่อนด้วยการ การนำเสนอข้อมูลที่แตกต่าง ถกเถียงกัน มันถึงได้ได้มีการเคลื่อนไหว สำหรับพี่ก็ข้อดีก็ทำให้เกิดการตื่นรู้มากขึ้นว่าณปัจจุบันสังคมเรามันมีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็มันต้องการทางแก้ไขยังไง แล้วก็อยากจะกระตุ้นเตือนให้กับคนส่วนใหญ่เนี่ยได้รับรู้ แต่ว่าถ้าคนที่ออกมา call out ไม่ใช่คนที่มีชื่อเสียงอ่ะ การรับรู้ของคนมันก็น้อย เขาถึงต้องการให้คนมีชื่อเสียงออกมาช่วย แต่ข้อเสียมันก็คือการที่ไปกดดันด้วยวิธีการต่างๆ ถามว่ามันมีสิทธิ์ที่จะทำไหม สำหรับพี่พี่ว่าทุกคนมีสิทธิ์แหละ มีสิทธิ์ที่จะต่อว่า มีสิทธิ์ที่จะตำหนิ มีสิทธิ์ที่จะใช้วิธีการกดดันเพื่อให้ให้ประสบผลสำเร็จของตัวเอง ถ้าสิ่งเหล่านั้นที่เขาทำเนี่ยมันไม่เป็นการหมิ่นประมาท มันไม่เป็นการแบบว่าดูถูกเหยียดหยาม หรือว่าเป็นการทำร้ายร่างกายกัน มันก็เป็นประเทศประชาธิปไตย แต่ว่าวิธีการมันอาจจะไม่ได้ถูกใจใครทุกคน พี่คิดว่าจริงๆ คนที่มีชื่อเสียงก็คงเห็นแล้วว่าปัจจุบันประเทศมันเดินไปทางไหนถ้าเป็นไปได้และคุณเห็นว่ามันเป็นปัญหาจริงๆ คุณก็น่าจะออกมาเรียกร้องในสิ่งที่ทำเพื่อคนส่วนใหญ่ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะครับ คนแบบแรกเลยก็คือคนที่ไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่เราทำอยู่ปัจจุบันนี้ เขาก็ยังมองต่างมุมกับเราว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่เป็นอยู่นี้มันไม่เกี่ยวกับผู้บริหารประเทศ มันเกี่ยวกับสภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้นจากตัวของมันเอง ซึ่งไม่ว่าจะเป็นใครไม่ว่าจะเป็นผู้นำประเทศไหนก็คงแก้ปัญหาไม่ได้เหมือนกัน หนึ่งคือคนที่ไม่ได้เห็นด้วยกับกับฝั่งม็อบ สองคือกลุ่มคนที่อยู่นิ่งๆ เห็นด้วย แต่ว่าไม่กล้าแล้วก็เลือกที่จะอยู่เงียบๆ แล้วค่อยรอออกมาตอนที่มีผู้ชนะแล้ว ก็คือเอาประโยชน์ของตัวเองเป็นที่ตั้ง ฝั่งไหนชนะ วันนั้นจะเห็นคนพวกนี้ออกมาชื่นชมยินดี ออกมาด่าทอคนที่แพ้ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลชนะหรือฝั่งเด็กๆชนะเราจะเห็นคนพวกนี้ออกมา กับกลุ่มคนที่สามคือกลุ่มคนที่เห็นด้วยคอยช่วยเหลืออยู่ข้างหลัง แต่ว่าไม่ออกหน้า กลัวจากสิ่งที่เห็นจากนักแสดงคนอื่นอย่างพี่ อย่างพี่ทราย อย่างน้องฟลุ๊ก เดอะสตาร์ ซึ่งแต่ละคนก็มีอันเป็นไปจากการออกมา call out ตั้งแต่แรกๆ คนกลุ่มนี้ก็จะเห็นตัวอย่างว่าการออกมาแบบนี้สุดท้ายแล้วผลที่ได้มันเสียกับตัวเองมากกว่า ต่อให้สังคมโดยรวม ได้ก็จริงแต่ถ้าตัวเองเสียแล้วตัวเองไม่มีโอกาสที่จะกลับมายืนในตำแหน่ง privilege เหมือนเดิมเขาก็ไม่อยากจะออกมาทำให้เรียกว่า safe zone ของเขามันถูกทำลายลงใครที่ยังมองไม่เห็นปัญหาผมก็แนะนำว่าลองเปิดตาเปิดใจเข้าไปศึกษาในฝั่งที่แตกต่างกับคุณคุณอาจจะมีความเชื่อที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนที่เชื่อในรัฐบาลหรือคนที่หมดความเชื่อมั่นในรัฐบาลแล้วทั้งสองฝั่งการจะออกมา call out หรือการไม่ออกมา call out จำเป็นที่จะต้องมีข้อมูลที่ชัดเจนมีข้อมูลที่สามารถหักล้างกันได้แล้วลองดูว่าการที่คุณออกมามันจะทำให้สังคมมันดีขึ้นไหมมันจะทำให้เกิดการกระตุ้นรู้ขึ้นมากไหมสังคมอาจจะไม่ดีภายในวันนี้หรอกแต่สามารถที่จะขับเคลื่อนให้สังคมมองไปในทางเดียวกันในการที่จะทำให้ประเทศชาติมันดีขึ้นการที่จะทำให้เกิดการพูดเกิดการถกเถียงเกิดการนำเสนอที่แตกต่างกับที่เป็นอยู่มากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นเสียงของคนทุกคนไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นดาราเป็นนักแสดงเป็นคนธรรมดาแต่ว่าถ้าเสียงหนึ่งเสียงหันไปบอกกับคนข้างๆที่เขายังไม่เริ่มมีเสียงพูดให้เขาเข้าใจแนะนำให้เขาเข้าใจวันหนึ่งเขาก็จะไปบอกให้คนอื่นที่ที่ไม่เข้าใจเหมือนเราเข้าใจขึ้นและเสียงจากเสียงเล็กๆเสียงเบาๆมันก็จะกลายเป็นเสียงที่ดังเพราะประเทศนี้ตอนนี้มันขับเคลื่อนด้วยการด่าขับเคลื่อนด้วยการ การนำเสนอข้อมูลที่แตกต่างถกเถียงกันมันถึงได้ได้มีการเคลื่อนไหวเพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวต่างๆก็จำเป็นจะต้องมีข้อมูลในการรองรับความเชื่อนั้นๆด้วยครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเสียงหรอกแค่รูปอะรูปหนึ่งรูปถ้าสมมุติอะเป็นซูเปอร์สตาร์หนึ่งคนเป็นลีมินโฮก็ได้ต่างประเทศไปเลยชัดๆเราเห็นลีมินโฮบนบิลบอร์ดยังไม่ต้องมีคำพูดใดๆแปะ มองปะทุกคนร้อยละเก้าสิบที่รู้จักลีมินโฮหันไปมองแน่นอนว่าเอ้ยเขากำลังจะมาโฆษณาอะไรเขากำลังจะพูดอะไรแค่เห็นรูปอ่ะคนก็สนใจแล้วเช่นเช่นเดียวกับคำพูดของดาราแค่ดาราเปิดตัวออกมาคนสนใจแล้วว่าคนคนนี้จะพูดอะไรคนคนนี้มีความคิดยังไงคนคนนี้ต้องการจะนำเสนอสิ่งไหนกับใครก็ไม่รู้อ่ะลุงแหววที่อยู่ร้านส้มตำข้างๆออกมาพูดถามว่าเราจะสนใจไหมลุงเป็นใครไม่มีใครสนใจหรอกแต่ว่าถ้าเป็นดาราพูดโอ้โหและคน follower เดี๋ยวนี้ในโซเชียลมีเดียของซูเปอร์สตาร์แต่ละคนหลักล้านหลายหลายล้านบางคนถึงสิบล้านเพราะฉะนั้นเขาถึงต้องการที่ให้ดาราที่มีชื่อเสียงที่มี follower เยอะๆหรือพูดแล้วมีคนเชื่อคนฟังพูดออกมาเพื่อให้แฟนคลับหรือให้คนที่ติดตามเขาได้รับรู้ในสิ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้สนใจการเมืองเอาง่ายๆว่าเดี๋ยวนี้ช่องการเมืองหรือช่องข่าวต่างๆมันมีมากมายแล้วแต่เราจะเลือกเสพไม่ว่าจะเป็นทีนิวไวท์มติชนข่าวสดเดลินิวไทยรัฐหรือเพจต่างๆแต่ถามว่าเรามีเวลาที่จะไปตามดูเพจเหล่านั้นครบทุกเพจไหมก็คงจะไม่แต่ถ้าเราเป็นแฟนคลับดาราสักคนหนึ่งเราตามดูเขาทุกวันอยู่แล้วแล้วถ้าดาราคนนี้ออกมาพูดนั่นหมายความว่าเขาได้ยินสารถึงเขาแน่นอน อยากจะฝากบอกว่าโรงเรียนนายร้อยอ่ะเขาสอนให้คนเป็นลูกผู้ชาย คนเป็นลูกผู้ชายทำผิดก็ต้องยอมรับผิด เมื่อทำผิดแล้วก็ต้องแก้ไข ถ้าไม่มีปัญญาจะแก้ไขก็ควรจะเปิดทางให้คนที่เขามีความสามารถแก้ไข ไม่ใช่ดื้อและดันทุรังแบบนี้ ชายชาติทหารที่ผมรู้จักทั้งชีวิตและคนทั้งประเทศรู้จักเขาไม่ใช่นิสัยแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้ารู้ตัวว่าไม่ไหวก็จงไปเถอะ ประเทศนี้ไม่ใช่มีแค่พลเอกประยุทธ์ ประเทศนี้ไม่ได้ต้องการแค่ทักษิณชินวัตรหรือธนาธร ประเทศนี้ยังมีคนที่มีความรู้ความสามารถที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้อีกมากมาย ไม่ใช่ว่าประยุทธ์ไม่อยู่ทักษิณจะเข้ามาหรือธนาธรจะกลับมา แต่ประเทศนี้ยังมีคนอีกหลายคนที่พร้อมจะยื่นมือเข้ามาช่วยเพื่อให้ประเทศไทยผ่านพ้นวิกฤตไปได้ครับ